โลกฟุตบอลรอเขาเหมือนรอพระอาทิตย์ขึ้น แต่สุดท้ายเขากลายเป็นพระอาทิตย์ที่ไม่เคยขึ้นเต็มฟ้า ครั้งหนึ่งเสียงกลองแห่งบราซิล เคยดังขึ้นพร้อมกับชื่อเด็กคนหนึ่งโรบินโย เด็กที่เปเล่เคยโทรไปบอกสโมสรให้ดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ด้วยตัวเอง เด็กที่ครั้งหนึ่งโลกฟุตบอลคาดหวังว่าให้เป็นเปเล่คนใหม่ นักบอลสไตล์แซมบ้าที่มาก่อนเนย์มาร์จะแจ้งเกิด แต่ความคาดหวังบางครั้งมันไม่ใช่ของขวัญเสมอไป มันอาจจะกลายเป็นคำสาปโดยเฉพาะเมื่อมันมาพร้อมกับคำพูดจากตำนานระดับเปเล่ที่บอกว่า เด็กคนนี้อาจจะเก่งกว่าผม มันเลยกลายเป็นแรงผลักอันยิ่งใหญ่ และแรงกดดันมหาศาลในเวลาเดียวกัน และคำถามก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นว่าโรบินโญ่เก่งแค่ไหน เขาเก่งพอจะสืบทอดความยิ่งใหญ่ของบราซิลจริงหรือไม่ นี่คือเรื่องราวของพรสวรรค์ที่ครั้งหนึ่งเคยส่องสว่างเกินใคร แต่มอดดับลงด้วยเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิด ร่างทองขอเสนอ สิบ นาทีรู้เรื่องโรบินโญ่เก่งแค่ไหน
อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมครับต้นร่างทองครับฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วผมขอแนะนำครับ Sonar Sock ถุงเท้าฟุตบอลห้านิ้ว นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นที่นำเข้ามาผลิตโดยธีรศิลป์แดงดาตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเราครับไม่เชื่อดูนี่ ธีรศิลป์จริงๆบอกเลยว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะจัดกันไปคนละคู่เดี๋ยวรู้เลยว่าดียังไง
ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เปเล่กำลังเดินดูการซ้อมเยาวชนของซานโตสสโมสรเก่าของเขาที่เขาเคยพาเป็นแชมป์โลก ในกลุ่มเด็กๆที่วิ่งไล่เตะบอลอยู่นั้น มีอยู่คนหนึ่งที่ทำให้ตำนานคนนี้ถึงกับหยุดมองอย่างตั้งใจ เด็กวัย สิบห้า ที่ตัวเล็กแต่เลี้ยงบอลผ่านกองหลังได้เหมือนกับเต้นรำ เปเล่ไม่ลังเลเลยที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผู้บริหารของทีม แล้วบอกว่าให้เด็กคนนี้ขึ้นชุดใหญ่เถอะ เขาแตกต่างจากคนอื่น ชื่อของเขาคือโรบินโย เปเล่ไม่ได้พูดเล่นครับ เพราะในอีก สาม ปีต่อมาเด็กคนนั้นอายุ สิบแปด ปีเต็ม และเขากำลังพาซานโตสกลับไปสู่ตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดของบราซิล ครั้งสุดท้ายที่สโมสรได้แชมป์ลีกคือยุคเปเล่เมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อน นี่คือการเริ่มใหม่ด้วยไอเดียใหม่ลีลาใหม่ โรบินโยใช้การเลี้ยงบอลสับขาหลอกและความกล้าแบบคนที่ไม่กลัวใครได้สร้างโมเมนตัมให้กับทีม เขาเรียกจุดโทษในนัดชิงด้วยท่าหลอกล่อที่ทำให้กองหลังนั้นล้มลงนั่งไปกับพื้น หลังจบเกมเปเล่เดินลงไปกลางสนาม ถือไมโครโฟนและพูดมันออกไปว่าเขาอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเขามาคำนั้นมันไม่ใช่แค่คำชม แต่มันคือการมอบมรดกแห่งความหวังให้กับเด็กคนหนึ่ง และวันนั้นเองโลกก็เริ่มรู้จักเด็กที่ชื่อว่าโรบินโย เด็กบราซิลหลายคนเติบโตมากับฟุตบอลข้างถนน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะพามันไปถึงแชมเปี้ยนลีกได้ แต่โรบินโยทำได้ครับ และเขาทำให้คนทั้งโลกดูเขาเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้ม เขาไม่ใช่นักเตะที่เล่นตามตำรา เขาเล่นตามหัวใจ เล่นตามจังหวะที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่ ท่าไม้ตายของเขาคือ step over ติดกัน เจ็ดแปด ครั้งโดยไม่เสียจังหวะ บางครั้งเขาแตะลอดขากองหลังเฉยๆไปดื้อๆ แบบคิดจะทำอะไรก็ทำ ลูกเล่นของเขาแพรวๆ บางครั้งก็เหมือนกับเขาเต้นรำกับลูกฟุตบอลเหมือนไม่มีกฎอะไรควบคุมเขาอยู่เลย จนบางครั้งก็โดนใบเหลืองเพราะกรรมการคิดว่าเขากำลังไม่ให้เกียรติคู่แข่ง แต่โรบินโญ่ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นครับ เขาแค่เป็นตัวเองในสนาม เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ไม่ลืมว่าฟุตบอลมันควรจะสนุกสิ เขาเล่นเพื่อสร้างรอยยิ้มให้คนดู เขาเชื่อว่าแบบนี้แหละคือฟุตบอลที่แท้จริง และนั่นคือเหตุผลที่แฟนบอลไม่เคยลืมช่วงเวลาที่บอลอยู่กับเท้าของโรบินโญ่ ปี สองพันห้า เรอัลมาดริดคว้าตัวโรบินโญ่มาจากซานโตสด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านยูโร ตอนนั้นแฟนบอลยังไม่คุ้นชื่อกับเขามากนักในยุโรป แต่ที่บราซิลเขาคือดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของประเทศ มาดริดมอบเสื้อเบอร์สิบให้เขาทันที เบอร์เดียวกับที่หลุยส์ฟิโก้เคยใส่ และในยุคที่มีทั้งโรนัลโด ซีดาน เบคแฮม คาร์ลอส เด็กคนนี้โดดเด่นพอจะได้เบอร์สิบในทีมระดับนั้น เขาเปิดตัวในลาลิก้านัดแรกกับกาดิส ลงมาเป็นสำรองในนาทีที่ หกสิบห้า ไม่ถึง สิบ นาที เขาทำทุกอย่างที่นักเตะคนหนึ่งจะทำได้ หมุนตัวหลบ สามร้อยหกสิบ องศา สับขาหลอก ห้า ครั้งติดกัน และแอสซิสต์ประตูชัย แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือ มาก้าพาดหัวว่าพระเจ้าได้สร้างโรบินโญ่ในวันที่อารมณ์ดี มันคือการเปิดตัวที่สมบูรณ์แบบ โรบินโญ่ไม่ได้แค่เล่นดี เขาเล่นแบบที่คนดูต้องยิ้มตาม เขานำฟุตบอลแฟนตาซีกลับมาในยุคที่ฟุตบอลนั้นเริ่มกลายเป็นเรื่องของแท็กติก ในทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับซุปตาร์ เขากลับเล่นด้วยจังหวะของตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง เขาไม่ใช่แค่คนที่มีพรสวรรค์ แต่ในช่วงเวลานั้น เขาคือคนที่ทำให้เราหลงรักเกมฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งถ้าในยุค สองพัน คือยุคทองของบราซิล ก็ต้องบอกว่ามันเป็นยุคที่เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ มีทั้งโรนัลโด อาร์ ไนน์ โรนัลดินโญ่ กาก้า อาเดโน ชื่อแต่ละชื่อคือระดับโลกทั้งนั้น แต่ในกลุ่มนั้นมีเด็กคนหนึ่งที่แฟนบอลเริ่มรู้สึกได้ว่า เขาไม่ได้มาเป็นเพื่อตัวสอดแทรก แต่เขามีบางอย่างที่เป็นตัวเอกในแบบของตัวเอง โรบินโญ่ไม่ได้มีร่างกายที่ใหญ่โต ไม่ได้ยิงหนักแบบอาเดโน แต่เขาเล่นด้วยความมั่นใจ เล่นเหมือนคนที่อยากจะสนุกไปกับฟุตบอลทุกจังหวะ และที่สำคัญเขากล้าแบกทีม ในวันที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำได้ โคปาอเมริกาปี สองพันเจ็ด คือปีที่โรบินโญ่ขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีม บราซิลชุดนั้นไม่มีทั้งโรนัลโด กาก้า และโรนัลดินโญ่ แต่โรบินโญ่ยิงไป หก ประตูจาก หก นัด พาทีมคว้าแชมป์ พร้อมติดดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ และได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของรายการ เขาไม่ได้แค่เล่นดี แต่เขาพิสูจน์ได้เห็นว่าต่อให้ไม่มีรุ่นพี่อยู่ เขาก็พาทีมชนะได้ หลังจากนั้นเขาก็ยังมีส่วนร่วมกับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ คว้าแชมป์คอนเฟเดเรชั่นคัพอีก สอง สมัย ติดทีมชาติอีก หนึ่งร้อย นัด ยิงไป ยี่สิบแปด ประตู เขาคือคนที่ไม่เคยหายไปจากสารระบบของทีมชาติบราซิลเลย ต่อให้ช่วงหนึ่งฟอร์มในสโมสรจะ drop ก็ตาม แต่ชื่อของโรบินโญ่ยังอยู่ในทีมชาติบราซิลเสมอ เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่แบกทีมแบบยิงถล่มได้ทุกนัด แต่เขาเป็นนักเตะที่ทุกคนในทีมเชื่อใจ และกล้าจ่ายบอลเพื่อให้เขานั้นได้ปลดปล่อยจินตนาการ และเป็นคนที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าบราซิลยังมีเสน่ห์แบบแซมบ้าอยู่ ปี สองพันแปด แมนซิตี้เพิ่งถูกเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนจากอาบูดาบี พวกเขาต้องการประกาศอะไรบางอย่างให้กับโลกฟุตบอลได้รับรู้ และชื่อแรกที่ถูกเลือกให้กลายเป็นหน้าเป็นตาของทีมก็คือโรบินโญ่ค่าตัว สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ เป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกในเวลานั้น เขาคือนักเตะระดับโลกคนแรกในยุคใหม่ของแมนซิตี้ และก็เปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจจริงๆ เขายิงใส่เชลซีในเกมเปิดตัว แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเล่นที่ไหนโรบินโญ่ก็ยังมีของ แต่ฟุตบอลอังกฤษไม่ใช่ที่ของเขา โรบินโญ่ไม่ใช่นักเตะที่จะเหมาะกับเกมเร็ว ดุดัน และเข้าบอลแบบไม่มีพื้นที่ให้เขาได้โชว์ เขาเหมาะกับจังหวะบอลบราซิล บอลสเปน มากกว่าจะต้องมาดวลไหล่กับเซนเตอร์ร่างยักษ์ชนแบบรถถังในพรีเมียร์ลีก ฟอร์มเขาขึ้นขึ้นลงลง บางเกมเล่นในบ้านดี แต่เกมเยือนบางทีเขาเงียบกริบ เขาทำประตูได้หลายลูกในครึ่งฤดูกาลแรก แต่ครึ่งฤดูกาลหลังเขาก็เริ่มค่อยๆหายไป ไม่รู้ว่าแผนของทีมไม่เหมาะหรือระบบไม่ได้เอื้ออำนวยให้เขานั้นเป็นตัวหลักอย่างที่เคยเป็นทำให้เขาต้องเล่นในพื้นที่ที่เขาไม่ถนัดบางนัดแทบไม่มีบอลให้เขาเล่นเลยแต่ที่น่าเสียดายคือแฟนบอลซิตี้คาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่แบกทีมแต่เมื่อระบบยังไม่ลงตัวและความมั่นใจก็เริ่มหายโรบินโญ่ก็เริ่มหลุดจากบทบาทเดิมๆอย่างช้าๆลงไปก่อนที่โลกจะรู้จักเนย์มาร์แซมบ้าที่หลงเหลืออยู่ชื่อของโรบินโญ่คือคำตอบนั้นมาก่อนเลยครับถ้าเนย์มาร์คือสตาร์ลูกหนังสายโชว์ลีลาแห่งยุค สองพันสิบ โรบินโญ่คือคนที่วางรากฐานไว้ก่อนหน้านั้นเขาเป็นทั้งแรงบันดาลใจเป็นไอดอลและเป็นต้นฉบับของสไตล์นั้นเลยก็ว่าได้เนย์มาร์เคยให้สัมภาษณ์ว่าผมโตมากับการมีโรบินโญ่เป็นไอดอลผมอยากเล่นให้ได้แบบเขาทั้งสองคนมาจากซานโตสเหมือนกันทั้งสองคนมีพื้นฐานบอลข้างถนนเหมือนกันทั้งสองคนมีท่าไม้ตายเหมือนกันคือ step over ที่เร็วและต่อเนื่องจนกองหลังหัวขมำแต่ในขณะที่เนย์มาร์ค่อยๆเติบโตชื่อของโรบินโญ่กลับค่อยๆจางหายไปสิ่งที่โรบินโญ่มีคือพรสวรรค์ในแบบที่คุณยังฝึกยังไงก็เลียนแบบไม่ได้แต่สิ่งที่เขาขาดคือวินัยและความเข้าใจเทคนิครวมไปถึงความกระหายที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งเขาเก่งมากครับเก่งชนิดที่คนบราซิลยังพูดกันว่าถ้าโรบินโญ่มีหัวใจแบบคริสเตียโนโรนัลโดป่านนี้เขาคงได้บัลลังก์ดอร์ไปแล้วเขามีทุกอย่างที่นักเตะระดับโลกต้องมียกเว้นความมุ่งมั่นแบบที่คนอยากจะเป็นที่หนึ่งจริงๆเขาไม่ได้ผิดพลาดอะไรเพราะขาดฝีเท้าครับแต่เขาพลาดเพราะขาดอะไรบางอย่างที่ไม่มีในสนามซ้อมบางทีโรบินโญ่อาจจะไม่เคยอยากเป็นตำนานเลยก็ได้เขาอาจจะแค่อยากสนุกกับฟุตบอลซึ่งมันก็ไม่ผิดเลยแต่มันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการอยู่ในจุดสูงสุดของโลกฟุตบอลเท่านั้นเองหลังจากช่วงเวลาที่แมนซิตี้ทุกอย่างในชีวิตของโรบินโญ่ก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปแบบที่หลายคนไม่ทันรู้ตัวเขากลับไปซานโตสเพื่อเรียกความมั่นใจย้ายไปเอซีมิลานซึ่งตอนนั้นยังเป็นทีมใหญ่ในอิตาลีจากนั้นก็ไปเล่นในจีนและสุดท้ายก็ไปตุรกีชื่อทีมที่เขาอยู่ค่อยๆเล็กลงความสนใจจากแฟนบอลก็ค่อยๆหายไปฟอร์มในสนามเองก็ไม่เหมือนเดิมโรบินโญ่ในวันนั้นไม่ใช่โรบินโญ่คนเก่าที่เราเคยรู้จักอีกต่อไปมันเป็นความรู้สึกที่แฟนบอลหลายคนพูดเหมือนกันว่าเหมือนเห็นแสงที่เคยสว่างค่อยๆลิบหลีลงไปทีละนิดไม่ได้ดับทันทีแต่มันค่อยๆมอดจนแทบมองไม่เห็นแล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจริงคดีล่วงละเมิดทางเพศจากปี สองพันสิบสาม ในอิตาลีถูกนำกลับมาพิจารณาใหม่และกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสุดท้ายของชีวิตปี สองพันยี่สิบสอง ศาลอิตาลีตัดสินจำคุกเขา เก้า ปีและหลังจากสู้คดีมาหลายปีปี สองพันยี่สิบสี่ โรบินโญ่ถูกนำตัวเข้าสถานคุมขังในบราซิลจริงๆจากนักเตะที่เคยโดดเด่นที่สุดในยุคจากเด็กที่เปเล่เคยชมต่อหน้าแฟนบอลทั้งสนามเขากลายเป็นชื่อที่ถูกเอ่ยถึงด้วยความเสียดายและความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะจบแบบนี้เลยจริงๆบางครั้งชีวิตนักฟุตบอลไม่ได้แพ้แค่ในสนามครับแต่แพ้ให้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หรือบางครั้งก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกเองและสำหรับโรบินโญ่แสงที่เคยสว่างที่สุดดวงหนึ่งของบราซิลก็ดับลงไปอย่างเงียบๆแบบนั้นเองคำพูดที่คนพูดถึงโรบินโญ่ไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์ครับแต่สิ่งที่คนรอบตัวพูดถึงเขามากที่สุดคือเรื่องของใจและจังหวะโค้ชบางคนบอกว่าเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดในสนามซ้อมแต่ไม่ใช่ในสนามแข่งเพื่อนร่วมทีมหลายคนพูดคล้ายๆกันว่าเขาคือปีศาจในวันที่เขาอยากเล่นแต่ก็เป็นเพียงแค่เงามืดของทีมในวันที่ใจนั้นไม่ได้อยู่กับเกมโรบินโญ่ไม่ใช่คนที่เล่นแย่แต่เขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลขึ้นกับอารมณ์มากเกินไปวันไหนถ้าเขารู้สึกมั่นใจ เขาจะทำทุกอย่างให้ดูง่ายไปหมด และถ้าวันไหนที่เขาโดนบีบ หรือไม่มีจังหวะที่เขาชอบ วันนั้นเขาก็จะเล่นไม่ออก มีนักข่าวคนหนึ่งเคยเขียนถึงเขาว่า เขาเอาฟุตบอลข้างถนนมาไว้ในแชมเปี้ยนลีก แต่เขาลืมไปว่าแชมเปี้ยนลีกนั้นต้องชนะ มันคือคำอธิบายว่าบางทีเขาอาจจะเล่นฟุตบอลด้วยเป้าหมายที่ต่างจากคนอื่น คนอื่นอยากจะเป็นแชมป์อยากสร้างสถิติ แต่โรบินโญ่ก็แค่อยากสนุกกับมัน ในทุกครั้งที่ได้ลงสนามก็เท่านั้น เขาเล่นฟุตบอลเหมือนศิลปินเกินไป และบางครั้งฟุตบอลในโลกใบนี้ มันก็ไม่เหมาะกับศิลปินทุกคน ถ้าถามว่าโรบินโญ่เก่งแค่ไหนเลยครับ ถ้าเอาแค่ถ้วยรางวัล เขาไม่ถึงระดับตำนานหรอก เขาไม่เคยได้แชมป์โลก เขาไม่เคยมีบัลลงดอร์ เขาไม่ได้อยู่ในทีมระดับแชมป์ยุโรปหลายปีเหมือนคนอื่น และถ้ามองแค่สถิติ เขาก็ไม่ติด ยี่สิบ อันดับแรกของโลกในยุคเขาแล้ว ไม่ได้ยิงเยอะ ไม่ได้แอสซิสต์เยอะ แต่ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ บางคนมีอะไรบางอย่างที่เกินสถิติ เกินกว่าถ้วยรางวัล และเกินกว่าคำบรรยาย และโรบินโญ่คือหนึ่งในนั้น ถ้าคุณเคยดูเขาเล่นในวันที่เขาฟอร์มดีที่สุด คุณจะรู้สึกเลยว่าเรากำลังดูนักเตะที่ทำอะไรก็ได้ ให้เป็นไปได้ในสนามอย่างน่าเหลือเชื่อ ทุกครั้งที่เขาได้บอล คนทั้งสนามจะลุกขึ้นนั่งหลังตรง และรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น เขาจะเลี้ยงหลบหรือเปล่า จะแตะลอดขาเหรอ หรือจะสับขาหลอก หรือจะทำอะไรที่เราคาดไม่ถึง เขาเล่นเหมือนคนที่ไม่มีกรอบความคิด เหมือนจินตนาการของเด็กข้างถนน ที่ถูกดึงเข้ามาในสเตเดียมขนาดใหญ่ที่มีคนนับหมื่น เขาอาจไม่ใช่ตำนานในเชิงผลลัพธ์ในถ้วยรางวัล แต่เขาคือนักเตะที่เคยทำให้ทั้งสนามนั้นตกตะลึงกับลีลาของเขาเพียงคนเดียว และไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้แบบนั้น บางคนบอกว่าเขาคือความล้มเหลว แต่เอาจริง ๆ เขาไม่ใช่แบบนั้นเลย เขาอาจจะเป็นแค่เปลวไฟที่ลุกแรงเกินไป เร็วเกินไป และสุดท้ายมันก็มอดลงเร็ว อย่างที่ไม่มีใครได้ทันตั้งตัว เขามีพรสวรรค์ เขามีชื่อเสียง เขามีช่วงเวลาที่โลกทั้งใบเคยเชิดชูเขา บางทีถ้าย้อนเวลากลับไป ถ้าเขาเจอโค้ชที่ใช่ ถ้ามีแรงผลักดันที่มากกว่านี้ ถ้าเขาเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป บางทีเราอาจจะได้เห็นอีกหนึ่งตำนานจริงๆ ที่ชื่อว่าโรบินโญ่ก็ได้ แต่นั่นเลยครับ โลกฟุตบอลมันไม่ได้เดินทางด้วยคำว่าถ้า มันเดินด้วยสิ่งที่คุณเลือกทำในทุกวัน ในสนามซ้อม ในห้องแต่งตัว ในเกมที่สำคัญที่สุดในชีวิต โรบินโญ่เขาเลือกแล้ว เขาอาจจะไม่ได้เลือกเส้นทางที่ดีที่สุด แต่เขาก็เคยเป็นแสงสว่างที่ทำให้คนดูทั้งโลกนั้นหลงรักฟุตบอล โลกฟุตบอลรอเขาเหมือนรอพระอาทิตย์ขึ้น แต่สุดท้ายเขากลายเป็นพระอาทิตย์ที่ไม่เคยขึ้นเต็มฟ้า และนี่คือเรื่องราวของเขา โรบินโญ่